ก็จะได้ว่าเฝ้าจะไปใช้เขาเขาใช่ไหม
เอ้ย
โอ้เอามีด
อืม
เฝ้าจนเหยียบเม็ดไข่
อืม
ไปใกล้เขาแล้วก็ไปเลยเฮ้าเก็บโคกขึ้นโคกแล้วปะเนี่ยฝุ่นกระตา
อืม เอาใส่ปะก่อน
เธอ
เอ้ยเอาหันทางนี้ก่อน โอ้ยเก็บตรงไหนแต่มันขึ้นหนีปันยุงสิ แต่แต่ เออ
เอา ไม่กิน
เออ
เนี่ยเด้อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเปล่าเปล่า เขาก็ออก
วานมือพยาคมเบอร์แปดแล้ว
เฝ้าเลยตรงนี้ เก็บไปก็มันหลุดมือ
ปื๊ดตัว เบิ่ง พูด
<laughs>
ปื๊ดตัว
เฝ้าเฝ้าเนี่ย
อุบัติอุปโลเห็ดเออ
หาดอกเตรียมตา
ปะทั่วปะทั่ว
แต่เห็ดงามๆเนี่ยบ่ได้โอ้ยโอ้ยงามโอ้ยลูกข่อยโลดมันพุ่มแล้วนี่
โอ้โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระตาเบอร์สี่สิบนี่
วางวางโอ้ย
จะว่างไปทางไหน
ละละ
อ่ะ
เอาดอกคุณดูหามูลดู
ต้องเอาไปขอจะอันนึงไข่นึงเถอะเร็ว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 
หามึงเองเหยียบเห็ดข่อยได้ไหมโอ้ย
เร็ว
เพิ่นฝ้าวหลายเพิ่นบ่เบิ่ง
ไข่ตัวข่อยว่าเหยียบอ่ะ
เลือกอยู่เด้น่ะ
อืม
อื้ออีกแล้วน่ะ
อืม แต่ก็มันที่เกิดแถวนั้นนี่ไปนี่นะ
อืมอืมอืมไปไป
ไปไป